ดูทีวีแต่ละครั้ง คือเหมือนการถ่ายภาพ ที่เข้าไปในฟิล์ม ก็คือถ้าไม่ล้างออกมันก็ติดอยู่ พวกที่ดูทีวีก็จึง ฝังเข้าไปในนิสัย คือความ ก็จะล้างออกแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง ต้องเป็น เวลาเสียใจ มัน ก็บันทึกไว้ไว้ลึกเสียใจ มากๆเนี่ยมันก็บันทึกไปไว้ลึกมาก ทีนี้จิตมากมันก็บันทึกไป ไปลึก บันทึกไปได้มากเสียใจมากกับดีใจมากมันจะบันทึกไปทั้ง คู่แล้วก็ทั้งจิต การปฏิบัติธรรม มันต้อง มันต้องอยู่เหนือทั้งสองอย่าง มันถึงจะได้ความเป็นธรรม ความเป็นธรรมไม่ใช่สุขนะ อย่าไปเข้าใจผิดว่าความเป็นธรรมคือสุขไม่ใช่ ความเป็นธรรม ก็คือทุกข์ มันก็ไม่ใช่ จริงๆคนไป สมน้ำหน้ากัน เวลาคนทำอะไรที่ไม่ดี แต่ไปได้รับความทุกข์ ก็จะไปสมน้ำหน้ากันตัว ไปสมน้ำหน้าว่าเออนั่นมันเป็นเพราะกรรม แต่ว่าจริงๆกรรมมันให้ความเป็นธรรมเป็นเพราะกรรมที่รับทุกขเวทนาตรงนั้น แต่นี่คนจิตไม่อยู่เหนือ เหนือสุขเหนือทุกข์ตรงนั้นไม่อยู่เหนือลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศ ไม่อยู่เหนือนินทาไม่อยู่เหนือสรรเสริญตรงนั้น มันก็ ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม เพราะผู้ปฏิบัติธรรม ยกระดับจิตที่ผ่านตรงนั้นขึ้นไป มันถึงจะไปอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ก็พูดง่ายๆก็อยู่เหนือโลกธรรมแปด แต่ต้องเข้าใจโลกธรรมแปดก็อยู่ในโลกธรรมแปดแต่จิตมันต้องอยู่เหนือโลกธรรมแปด นี่คน มีจิตที่อยู่ไม่เหนือโลกธรรมแปดมันก็เป็นไปตามโลกธรรมแปดเท่านั้นมันจึงทุกข์ มันจึงสุข มันจึงนินทามันจึงสรรเสริญ มันจึงมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มันก็ตกอยู่ในวัฏฏะตรงนี้ตลอด มีคนที่จะปฏิบัติและยกระดับจิตได้มันยาก ตรงที่ว่ามันไม่ต่อเนื่อง ทำอะไรก็ไม่ต่อเนื่อง ทำทานก็ไม่ต่อเนื่องดับทานก็ไม่ต่อเนื่องถ้าองค์ธรรมก็ไม่ต่อเนื่อง โปรดอย่างได้กับคนอื่นความสอนเป็นก็ไม่ต่อเนื่อง ทีนี้มันไม่มีความต่อเนื่องตรงนั้นปุ๊บมันก็เลย ขาดเป็นเส้นปะ มันไม่เป็นเกษตรคือเป็นเส้นที่ ต่อเนื่องยาว มันไม่เป็นสัญญา คือสัญญาสายสายสัญญาสายนี่แปลว่าทำไม่ให้ขาด ทำให้ต่อเนื่องจึงจะเรียกว่ามันเป็นสาย ถ้ามันขาดมันไม่เรียกว่าสายถ้ามันสั้นๆมันไม่เรียกว่าสายสายมันต้องต่อเนื่องยาวเป็นสาย คำว่าสายเนี่ยต้องยาวนะ ไม่ใช่สั้นๆ นี่สัญญาแปลว่าความรู้ดี รู้ทั่ว รู้พร้อม เฉพาะ ที่มันเกิดขึ้นตอนไหนรู้ตอนนั้น มันเป็นสัญญา เพราะฉะนั้นสายสัญญาเนี่ยจึงเป็นสายที่ รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้เท่าทันทั้งหมด ดูเหมือนคนที่ เรียนหนังสือมากก็พูดได้แต่ว่าการพูดได้กับการปฏิบัติได้มันไม่เหมือนกัน การปฏิบัติได้เนี่ยต้องปฏิบัติทุกวัน ต้องปฏิบัตินะ ต้องปฏิบัติให้ได้เลยต้องต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นหนังสือทุกเล่มเพื่อผู้ปฏิบัติจริงๆ ถ้าคนไม่ปฏิบัติจริงมันก็ไม่ต่อเนื่อง ปฏิบัติเพื่อแก้ทุกข์ พอสุขปุ๊บก็หยุดปฏิบัติ เพราะอะไรเพราะว่าตัวเองต้องการแค่นั้น แต่จริงๆมันไม่ใช่ คือมันต้องการความสุขมากกว่านั้น คือผู้ปฏิบัติตอนพวกหาเช้ากินค่ำก็คือ ได้แค่สุขมานิดนึงก็หยุดการปฏิบัติ พอปฏิบัติต่อไปก็ยังไม่หมดความทุกข์ก็ยังทุกข์อยู่ในช่วงที่ วิบากกรรมสนอง ช่วงวิบากกรรมสนองในคนอาจจะท้อถอยในการปฏิบัติส่วนมากจะหลุดหมดเลยสายสัญญา จะหลุดตอน ปฏิบัติไปก็ผุดขึ้น แต่ถ้าแซมว่าเพื่อนจะบอกว่าคนปฏิบัติธรรมเจ้ากรรมนายเวรจะมองเห็นง่าย จริงเข้าใจผิดไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรมองเห็นง่าย มันหมายถึงว่ามันถูกมาให้ใช้การเร็ว มันย่นระยะเวลาในการใช้เร็วขึ้นแล้วคือผู้ปฏิบัติจึงเจอแต่มากจึงเจอแต่ ในเวรที่ผุดขึ้นได้ได้มากนะนั่นแหละเขาให้ได้ใช้เร็วมากขึ้น ทำไมถึง อาจารย์สิทธิ์จึงผุดมากนะคือต้องการให้ใช้เร็วขึ้นเร็วขึ้นให้รู้ภพรู้ชาติรู้นั้น ทีนี้พอไม่อยากจะรู้ก็รู้ว่าดีก็ต้องถอยหลังไปองค์สี่ ไปปฏิบัติตรงนั้นเพื่อชะลอ เพื่อชะลอการการลุก ภพรู้ชาติรู้เวรรู้กรรมรู้คดีต่างๆแสดงว่ามันสะสมมาเยอะ ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่รู้ว่าสะสมกรรมตัวไหนไปบ้าง เพราะฉะนั้นพอกรรมมันผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นมันรับไม่ไหว นั่นแหละคนเราจึงบอกว่าทำไมปฏิบัติสายนี้แทนที่จะทุกข์ทำไมมันถึงทุกข์จริงๆมันเข้าใจผิดมันเข้าใจไม่ถึง คือการที่ปฏิบัติตรงนี้มันต้องตามภพตามชาติตามเจ้ากรรมนายเวรตามวิญญาณพวกนั้นให้ให้ทัน ให้ใช้กันให้ทันคือถ้าเปิดปุ๊บมันก็อยากจะใช้กัน ก็เหมือนกับคนที่เป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้ พอเจ้าหนี้ไปเจอลูกหนี้ปุ๊บก็เลยถามมีตังค์ไหมก็บอกว่ามีเออมีก็ใช้สิ ก็ใช้บอกที ลูกหนี้ก็บอกยังไม่ใช้หรอกอีกสักสองสามวันก่อนก็ผัดไปเลย มันก็จะเจอเวรตัวใหม่ขึ้นมาอีกมันก็เลยกลายเป็น หนี้เพิ่มขึ้นอีกถ้าเกิดนี้ปุ๊บใช้ไปมีปุ๊บใช้ไปมันก็หลุดหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆตัวใหม่มันก็ไม่เกิด ทีนี้ตัวใหม่มันเกิดมันก็เป็นการลองใจทดสอบว่าจะใช้คนที่ได้พูดไว้ไหม จะทำไว้ไหมนั่นแหละมันก็นั่นแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมันก็ใช้กันยาก อย่างเรา คำแต่ละคนเนี่ยที่แต่ละคนเนี่ยสังเกตดูไหม ทำไมเราถึงไป หยิบยืมตรงนั้นมาอ๋อไปช่วยเหลือเขาคือเขาไม่มีบุญกุศลที่ใหญ่กว่านี้ ทีนี้เราพูดไปก็เหมือนเข้าข้างตัวเอง ก็เหมือนซาร่าเนี่ยก็เออเรายังค้างมันมันก็ยังเจอปัญหาว่าเออพ่อป่วย ของพระนันเราใช้หมดเป็นยังไงเจอ แต่ขององลีเราใช้หมดเป็นยังไงไม่ต้องเจอแต่ว่ามันจะบอกเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ของแต่ละคนก็เหมือนกันเรื่องของไอ้เก๋พอหมดเป็นไง พอเราใช้หมดตรงนั้นปุ๊บมันก็ แต่ละเรื่องว่าผุดขึ้นเต็มไปหมดเลย เยอะแยะมากมายกายกอง นั่นแหละก็คือมันเป็นส่วน ที่เขาผุดขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะใช้แสดงว่ามันก็หนักหนาสาหัสพอสมควร ของเจ้าเตยเราใช้หมดเอาเกิดเรื่องเลย ตอนที่เราค้างอยู่ไม่เป็นไรเพราะว่าผลของการปฏิบัติของเราก็ปกตรงนี้ได้ มันก็คุ้มครองตรงนี้ได้ นั่นแหละ นี่ก็คือในส่วนของการปฏิบัติที่มันจะจะอยู่เหนือ โลกธรรม มันต้องเป็นต้องได้ทำที่เหนือโลก เรียกว่าโลกุตตรธรรม ธรรมที่สูงกว่าโลกที่อยู่เหนือโลก แต่พวกโลกโลกคิดยังไงเรา ก็คิดได้เหมือนเขาแหละแต่เราอยู่เหนือตรงนั้น นี่ที่ที่สำคัญคือมันต้องตามรู้ เข้าไปรู้ให้เกิดปัญญาถึงจะไปตัดรากเหง้า ของกุศลไปตัดรากเหง้าของอกุศล เอากุศลไปตัดอกุศล เอาบุญไปตัดบาป แต่เขาไม่กล้าใช้คำว่าตัดหรอก ตัดเวรตัดกรรมมันตัดไม่ได้หรอก มันเป็นการ ใครทำอะไรไว้ต้องได้รับกรรมนั้นมันพูดแบบคนไม่ปฏิบัติ ถ้ามันปฏิบัติมันไม่พูดอย่างนั้น มันชดใช้ คือการชดใช้มันก็เป็นการตัดไม่ให้มันไปต่อ ไม่ให้มัน งอก ตัดทิ้งเพื่อไม่ให้มันโต ก็คือไม่ให้กรรมมันโตเพิ่มมันต้องตัดออกไป ตัดทิ้งไปก็เหมือนมะเร็ง ตัดมะเร็งเป็นที่เต้านมตัดเต้านมทิ้งไป ก็ไม่ต้องการให้มันขยาย เชื้อเชื้อตัวไหนเนื้องอกมันขึ้นตัดมันทิ้งมันแหละ ไม่ทิ้ง ตรงนั้นก็ให้มันงอกงามต่อไปก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนมีวิธีตัดมันก็ตัดออกไปได้แต่ไม่มีวิธีตัดมันก็ โตขึ้นไปเรื่อยๆถ้ารักษาไม่หายแต่ว่ามันก็รักษาพออะไร ถ้ามันทุเลาเบาบางมันไปได้ จะเรียกกรรม คือการกระทำเมื่อกระทำไปแล้วจะลบกัน การกระทำใหม่ไปเรื่อยๆมีการกระทำใหม่ไปเรื่อยๆกุศล ถ้าเป็นอกุศลกรรมมันก็ต่อเนื่อง ไม่รู้ว่าใครจะต่อสายบุญหรือสาย ถ้าคนต่อสายบุญได้ก็ ไป มันก็ ต่อต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะค่อยชนะ พวกกิเลส ชนะพวก สังขารมาร ชนะพวก ชนะพวกมัจจุมาร มันชนะหมด มันก็อยู่เหนือความตาย คนปฏิบัติได้ไม่ได้ จิตวิญญาณไม่ได้ตายคือเป็นแล้วออกไป แล้วก็ปฏิบัติก็คือผู้ มีจิตต้อง เดี๋ยวทุกคนก็อยากชนะมาร แต่ไม่ได้ทำทานไม่ได้ปฏิบัติ ดับล้างสร้างองค์พระธรรมปูญาสร้างคุณงามความดีอะไร ไม่สร้างสร้างวิหารสร้างศีลสร้างอะไรเพื่อสำคัญ มีแต่ชนะมารได้ ถ้าเกิดมันชนะไม่ได้หรอก อ่ะเอาแค่นี้
ค่ะ